ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Night Time Story คุณเคยทำงานในสถานที่แปลกๆในตอนกลางคืนบ้างหรือไม่ ทำไม นี่คือเรื่องแปลกที่คุณควรจะรู้ ช่วงเวลาที่ยากลำบาก เงินก็หาไม่ค่อยได้ แถมผมยังมาตกงานอีก ผมไม่รู้จะทำยังไง แต่แล้วผมก็ดันไปเห็นข้อความที่เด้งขึ้นมาในอีเมล ผมก็เลยคลิกเข้าไปดู ข้อความมีดังต่อไปนี้ รับสมัครผู้รักษาการกะดึกของอควาเรียมไนท์พูดง่ายๆก็ยามมาละ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือทำตามกฎที่เราตั้งไว้ทำมันอย่างเคร่งครัด และห้ามขาดตกบกพร่องเป็นอันขาด เพียงเท่านี้คุณก็จะได้รับเงิน 95,000 บาทต่อเดือน ในเวลาแค่ 3 วันต่อสัปดาห์เท่านั้น ว้าว นั่นเป็นเงินที่โคตรจะเยอะมากเลย 95,000 บาทเลย ผมไม่รอช้าส่งใบสมัครและกรอกไปในอีเมล พระเจ้า ผมทำงานแค่ 3 วันต่อสัปดาห์ แถมเดือนหนึ่งผมก็ได้ตั้ง 95,000 บาท คนตกงานที่ไหนไม่สมัครงานนี้ก็ถือว่าโง่มาก หลังจากนั้นไม่นานก็มีคนติดต่อผมมาในทันทีทันใดเลยละ ผมก็ไม่อยากจะโม้นั่นก็แสดงว่าผมอาจจะเป็นคนแรกๆที่เขาน่าจะสนใจ เขาบอกเวลาและสถานที่ให้ผม ผมจะได้เตรียมตัวได้ถูก และเมื่อถึงเวลานัด ผมก็รีบออกไปด้วยความเร็ว นั่นก็เพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว สมัยตอนเด็กๆผมนั้นชอบพวกสัตว์น้ำพวกนี้มาก เคยคิดว่าอยากจะมา แต่ว่าก็ไม่เคยได้มีโอกาสได้มาสักครั้ง เพราะสมัยก่อนนั้นการเงินค่อนข้างจะฝืดเคือง แต่ยังไงก็ช่างมันเถอะ ตอนนี้ผมมาถึงแล้ว และขั้นแรกผมก็เลยเดินไปที่เคาน์เตอร์ ปรากฏว่ามันมีโน้ตโน้ตหนึ่งที่เขียนเอาไว้ เหมือนกับจดหมายถึงพนักงานใหม่อะไรประมาณนั้น ผมจึงหยิบมันขึ้นมาดู มันมีข้อความเขียนดังต่อไปนี้ ยินดีต้อนรับพนักงานน้องใหม่ ฉันเชื่อว่าด้วยจำนวนวันในการทำงานที่น้อย และค่าตอบแทน 95,000 บาทต่อเดือนของงานนี้ เป็นสิ่งที่ได้พาคุณมายังที่นี่ ดังนั้น ฉันขอให้คุณอ่านกฎพวกนี้ก่อนที่จะเข้าทำงานอย่างเป็นทางการ พวกเราไม่อยากจะเปลี่ยนพนักงานบ่อยๆหรอกนะ ถ้าเลือกได้ ที่สำคัญ เมื่อคุณอ่านกฎพวกนี้จบ หากคุณต้องการทำงานที่นี่จริงๆ จงเปิดลิ้นชักและไปเปลี่ยนชุดซะ แต่ถ้าไม่ ก็ขอให้คุณวางกุญแจของอควาเรียมไว้บนลิ้นชัก แล้วกลับไปได้เลย เราไม่ถือโทษโกรธคุณแน่นอน ดังนั้น มาตั้งใจอ่านกฎกันดีกว่า กฎข้อที่ 1 สิ่งแรกที่คุณควรรู้ คือคุณมาทำงานได้แค่วันศุกร์และวันอาทิตย์เท่านั้น งานของคุณจะเริ่มในเวลา 20 นาฬิกาและจะสิ้นสุดงานในเวลา 2:00 เป๊ะ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะให้คุณมาเข้างานสายได้หรอกนะ แม้แต่1 นาทีเดียวก็ไม่ได้เลยล่ะ คุณจะต้องมาถึงที่นี่ก่อนอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง หรือถ้าดีแล้วก็1 ชั่วโมงก่อนเข้างาน เมื่อคุณมาถึงก็ขอให้คุณเปลี่ยนชุดในทันที โดยเข้าไปที่ห้องสตาฟด้านหลังเคาน์เตอร์ต้อนรับและออกมา คุณจะได้พบกับพนักงานหน้าตาดีของเรา เขามีชื่อว่าชอนเซ่ ชอนเซ่นั้นมีผิวที่ขาวซีดมาก แต่อย่าได้กังวลไปเลย คุยกับเขาอย่างเป็นมิตรเข้าไว้ เขาเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีของคุณแน่นอนตลอดทั้งคืน และจนกว่าคุณจะลาออก กฎข้อที่ 2 แม้ว่าคุณจะเริ่มงานตอน 2 ทุ่มก็ตาม แต่หากถึงเวลาแล้วไฟในอควาเรียมยังไม่ติด ขอให้คุณนั่งประจำที่กับชอนเซ่จนกว่าไฟจะติด หากผ่านไป1 ชั่วโมงแล้ว ไฟก็ยังไม่ติด ก็ขอให้คุณเปลี่ยนเสื้อผ้านำมามอบให้กับชอนเซ่แล้วกลับบ้านไปได้เลย เขาจะจัดการที่เหลือเอง ในกรณีที่ถึงเวลาแล้ว แต่ไฟนั้นก็ติดติดดับดับๆขอให้คุณนั้นกลับเข้าไปที่ห้องสตาฟทันที ปล่อยให้ชอนเซ่นั้นไปทำหน้าที่ของเขา ไม่ว่าจะนานแค่ไหน หรือได้ยินเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือยังไง อย่าได้ออกไป จนกว่าจะได้ยินเสียงเคาะประตู5 ครั้งจากชอนเซ่ กฎข้อที่ 3 งานแรกที่คุณต้องทำก็คือ นำอาหารไปให้ฉลาม คุณสามารถไปเอาได้จากตู้เย็นสีขาวในห้องสตาฟ มันจะอยู่ในถุงสีขาวที่มัดอย่างดีนำมันไปใส่ในถังอ้ออย่าลืมใส่ถุงมือด้วยล่ะ ทั้งตอนที่หยิบถุงอาหารครั้งแรก และหลังจากให้อาหารเสร็จ แล้ววางถังไว้ในริมสระรวมถึงทิ้งถุงมือเอาไว้ในถังด้วย เพื่อความปลอดภัยของคุณ ถ้ามันได้กลิ่นอาหารที่ติดถุงมืออยู่แล้วก็ แน่นอนว่าคุณคงไม่อยากจะพิการแขนด้วนทั้งสองข้างแน่นอน กฎข้อที่ 4 คุณต้องเดินไปตรวจที่โซนอุโมงค์ ถ้าคุณโชคดี คุณจะได้เจอพนักงานคนหนึ่งที่กำลังดำน้ำทำความสะอาดอยู่โบกมือทักทายเขาเถอะ เขาคือเพื่อนร่วมงานที่ดี แต่ถ้าคุณไม่เจอพนักงานคนนั้น และพบเจอกับสัตว์น้ำบางตัวที่กำลังจ้องมองคุณอยู่ ก็ขอให้คุณนั้นยืนจ้องตามันกลับ จนกว่ามันจะว่ายหนีไป เพราะว่ามันไม่ใช่สัตว์ กฎข้อที่ 5 ในระหว่างทางที่เดินตรวจความเรียบร้อย หากเจออะไรตกหล่นอยู่บนพื้น ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตา กุญแจรถ ของมีค่า รวมถึงอวัยวะมนุษย์ จงเก็บมันไปใส่ลงในถังขยะใกล้ๆ ของพวกนั้นน่าจะเป็นของที่ผู้ชมรอบดึกเพ้อทำตกเอาไว้ กฎ ข้อที่ 6 หากเดินไปเจอใครบางคนกำลังถ่ายภาพที่นี่อยู่ ให้เดินไปทักทายเขาอย่างสุภาพ และเตือนเขาว่าห้ามเปิดแฟลช เขาเป็นขาประจำของเรา และไม่เคยมีรูปที่เขาถ่ายลงในอินเทอร์เน็ตเลยแม้แต่นิดเดียว และ ห้ามให้เขาถ่ายรูปของคุณเป็นอันขาด นั่นเป็นการดีที่สุด ไม่อย่างนั้นแล้วก็ คุณจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวในภาพถ่ายนั้นตลอดไป นั่นเป็นสาเหตุที่เราไม่ยอมให้เขาเปิดแฟลช พนักงานคนก่อนๆก็หายไปหลังจากที่ถูกเขาถ่ายภาพ กฎ ข้อที่ 7 ในโซนของสัตว์น้ำเรืองแสงนั้น หากคุณเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนมองแมงกะพรุนอยู่ คุณไม่ต้องกังวลไป และเดินผ่านไปได้เลย แต่หากคุณพบว่าเธอยืนจ้องตู้มืดๆอยู่นั้น ให้นำขนมที่เราใส่ไว้ในกระเป๋าพนักงานของคุณมอบให้เธอ และพูดปลอบเธออย่างนุ่มนวลอย่างไรก็ได้ ถ้าเธอยิ้ม ก็ถือว่าเป็นโชคดีของคุณ ในกรณีที่เธอร้องไห้ขึ้นมา ขอให้คุณวิ่งไปที่ตู้สวิตช์ไฟ เพื่อเปิดไฟทุกดวงให้สว่าง เธอจะหายไปในทันที ปิดตู้นั้นแล้วใส่แม่กุญแจด้วย และมอบลูกกุญแจให้กับชอนเซ่ คุณไม่ต้องมาที่โซนนี้จนกว่าชอนเซ่จะบอก อาจจะ 1-2 วัน หรือ มากกว่านั้น กฎ ข้อที่ 8 เดินตรวจงานของคุณไป หากพบเจอชายคนหนึ่งกำลังตกปลาอยู่ อย่าไปว่าเขา เขาเป็นอีกคนที่ช่วยคุณได้ในยามคับขัน เราไม่ได้พูดเล่นหรอกนะ กฎข้อที่ 9 เกี่ยวกับข้อที่ 7 หากคุณมาที่โซนสัตว์น้ำเรืองแสง และพบกับหญิงสาวในชุดคลุมท้อง ให้คุณเดินออกไปในทันที และจากนั้นก็วิ่งให้สุดชีวิตเท่าที่จะเคยทำได้ หากได้ยินเสียงกระดูกลั่น และเหมือนมีสัตว์สี่เท้าไล่ตามมา อย่าหันหลังกลับไปมอง วิ่งไปหาชายนักตกปลาทันที นั่งอยู่ข้างๆเขา และบอกเขาว่า ถูกไล่ตามมา เขาจะชวนคุณคุยตลอดไม่ให้คุณกลัว รอจนกว่าชอนเซ่จะมารับ เมื่อชอนเซ่มารับ ขอให้คุณหันไปหาชายนักตกปลาก่อนทุกครั้ง หากเขาพยักหน้าให้คุณ แปลว่า คนที่มานั้นคือชอนเซ่ตัวจริง กล่าวบอกลากับเขา และอวยพรให้ปลากินเบ็ด แต่ถ้าเขานั่งนิ่งๆ แปลว่า ชอนเซ่คนนั้นคือตัวปลอม อย่าเดินออกไปจากรัศมีของแสงไฟเป็นอันขาด ไม่มีใครกล้ายุ่งกับคุณตอนที่คุณอยู่กับชายนักตกปลาหรอกนะ กฎ ข้อที่ 10 กรณีที่ชายนักตกปลานั้นไม่อยู่ คุณได้พบปัญหาที่น่ากลัวกว่าฉลามของเราแล้วล่ะ ดังนั้น โดดลงไปในบ่อฉลามซะ มันจะไม่กินคุณหรอก และสิ่งที่ตามคุณมา มันจะไม่ตามลงมาเพราะว่าฉลามจะกินมันอย่างแน่นอน แต่มันจะตื้อคุณ เพราะว่าชายนักตกปลานั้นไม่อยู่ ถ้าว่ายน้ำไม่เป็น ขอให้คุณนั้นกอดฉลามตัวที่ใหญ่ที่สุดเอาไว้ จนกว่าสิ่งที่ตามมานั้นจะจากไปเอง เมื่อมันจากไป ให้คุณรีบวิ่งกลับไปที่เคาน์เตอร์และบอกกับชอนเซ่ว่าเจออะไรมา เขาจะเดินออกไป พร้อมกับกระเป๋ามีดทำครัว กฎข้อที่ 11 สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ หากคุณยังไม่เลิกงาน และกำลังเดินตรวจตาอยู่ และดันไปพบกับชอนเซ่ที่กำลังชำแหละซากอะไรสักอย่าง ให้ทำเป็นไม่เห็นแล้วเดินจากไปซะ ไม่มีอะไรร้ายแรงหรอกนะ กฎข้อที่ 12 อควาเรียมแห่งนี้ ไม่มีพนักงานทำความสะอาดกะดึกหรอก หากคุณพบพนักงานทำความสะอาด โปรดหยิบปืนในกระเป๋าพนักงานของคุณ แล้วยิงมันไปจนหมดแม็ก แล้วทิ้งร่างมันไว้แบบนั้น ชอนเซ่จะมาจัดการเอง นั่นเป็นสาวชุดคลุมท้องในร่างอื่นที่เธอเคยกินเข้าไปนั่นเอง กฎข้อที่ 13 ถ้าคุณเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วออกมาไม่พบกับชอนเซ่ ให้คุณเก็บของและกลับไปที่ห้องสตาฟล็อกห้องให้ดี และนอนค้างที่นี่รอจนกว่าจะมีคนเรียกคุณในตอนเช้าวันใหม่ กฎข้อที่ 14 ในกรณีที่ชอนเซ่ไม่มาทำงานเกิน2 วัน คุณจะต้องไปทำอะไรสักอย่างที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรงแน่นอน ถ้าครั้งต่อไปเขากลับมา กล่าวขอโทษเขา พร้อมกับมอบขนมเล็กๆน้อยๆให้เขา และถามถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เขาจะยิ้มให้คุณ และไม่โกรธคุณในความผิดพลาดนั้นเลย กฎข้อที่ 15 ชอนเซ่นั้นมีตัวตนอยู่จริง อย่าคิดว่าเขาเป็นปีศาจหรือภูตผีเชียวล่ะ คุณจะต้องจบไม่สวยอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาจะไม่ช่วยเหลือคุณเมื่อเจอกับปัญหาครั้งต่อไป กฎข้อที่ 16 เมื่อถึงเวลาตอนตีหนึ่ง ให้คุณกลับไปประจำที่ที่เคาน์เตอร์กับชอนเซ่ จะมีชายคนหนึ่งเดินมาคุยกับคุณ อย่าตอบเขา อย่าสบสายตา ให้เป็นหน้าที่ของชอนเซ่ เมื่อเขาจากไปแล้ว ให้คุณเปลี่ยนเสื้อผ้า และหลังจากนั้นชอนเซ่จะพาคุณไปส่งจนถึงรถของคุณ แต่ถ้าหากเขาส่ายหน้า แปลว่า คุณจะต้องนอนอยู่กับเขาในห้องสตาฟจนถึงเช้า หลังจากที่ผมอ่านโน้ตข้อความจบ ให้ตายเถอะวะ ผู้จัดการของที่นี่แม่งแต่งเรื่องเก่งชิบหาย ผมวางกฎบ้าๆนั้นลง และเปิดลิ้นชักเอาชุดไปเปลี่ยนอย่างสบายใจพร้อมกับผิวปากไปด้วย ก่อนจะเดินออกมา ผมก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อผมเจอคนที่อยู่ตรงหน้า ยินดีที่ได้พบคุณ คุณพนักงานใหม่ เมื่อเงยหน้าขึ้นมา ผมก็พบกับชายหนุ่มรูปหล่อ ผิวขาวซีด และดวงตาด้านๆของเขา มันน่าขนลุกอย่างน่าประหลาด ที่สำคัญ เหมือนกับว่า ไฟในอควาเรียม มันก็เริ่มจะติดๆดับๆแล้วด้วย โอ้ยไปเปลี่ยนชุดตอนนี้จะทันไหมวะเนี่ย